สวัสดีนักลงทุนที่รัก ชุมชนวิเคราะห์ติดต่อกับคุณ System Guru Market มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน หากคุณต้องการคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทได้อย่างใกล้ชิด ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัทกัน Paramount Global ที่คือ PARA บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 3 กรกฎาคม 2025 โดยการจำแนกประเภท GURU Market บริษัท Paramount Global อยู่ในหมวดหมู่ย่อย มีเดียมี 44 องค์กรเข้าร่วมการเปรียบเทียบ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่ศึกษา -2 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 1.4 คะแนน หากมองจากมุมมองที่กว้างๆทั่วทั้งตลาดหุ้นโดยรวม จะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ 1.8 คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ 2 คะแนน Paramount Global การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Paramount Global และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Paramount Global มีการเปลี่ยนแปลง100และ 23.7 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย 15.3% มูลค่าตลาดของบริษัท Paramount Global มูลค่า 9.04 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามหมวดย่อยอยู่ที่ 311 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 15.52 พันล้านเหรียญสหรัฐ และงบดุลการลงทุนของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 185 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Paramount Global ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดหุ้นอยู่ที่ 2.911% มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 8.409% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน องค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีภาระหนี้จำนวน 14,598 พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อทุนทางบัญชีคิดเป็น194% ของทุนของบริษัท ผลการดำเนินภาระหนี้ของบริษัทผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 0 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อย 1,193.8 การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นต่ออัตราส่วนกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนล่าสุดติดลบ 5,488 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ากำไรในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 987 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 0.3 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 1.1 การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 28.74 พันล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ที่คาดการไว้ใน 12 เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดการคาดการปริมาณการขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อย แยก -1 คะแนน ส่วนต่างอยู่ที่ -19.1% โดยมีค่าเฉลี่ย 0.1% ในหมวดหมู่ย่อย การประเมินอัตรากำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่านได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในหมวดหมู่ย่อยตามจำนวนพนักงานคือ 5.509% ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง89% จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ 49,000 เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดย่อย 774,000 ดอลลาร์สหรัฐ การประเมินจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานลบด้วย 248.1 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 0.6 พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อยทอลิลบ 0.5 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 1,300,000 เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย 703,000 ดอลลาร์ การประเมินยอดขายต่อพนักงานเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ 0.5 คะแนน มีหุ้นอยู่ 14.5% สำหรับการขายเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 4.1% ของหมวดหมู่ย่อยนี้ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ100และ 65 ของบริษัท Paramount Global สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือประมาณ 60% ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 12.83 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 11.46 ดอลลาร์ ไปที่ตารางคำสั่งซื้อ ซึ่งคุณสามารถดูได้ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางการสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ โดยระบบช่วยเหลือในฤดูกาลนี้ GURU Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัท Paramount Global ระบบช่วยเหลือ GURU Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว อย่าเปิดดินเพราะวิดีโอเป็นเพียงภาพรวม ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้บริการระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU Markets